แล้วที่สำคัญก็คืออ่า เราได้รับกำลังใจจากคนลำพูนเยอะจริงๆซึ่งเอมไม่เคยคิดเลยค่ะว่าเราจะสามารถแบบทำประโยชน์ได้มากขนาดนี้อะไรเงี้ย
ต่อไปขอเชิญดรเอวี่ครับ
แล้วมันทำให้คนที่แบบเสีย self อะในการหางานประจำทำอะ
อืมยังไง
รู้สึกว่าเราเรามีความมั่นคงมากขึ้น รู้สึกเรากล้าจะออกจากกรอบและทำสิ่งใหม่ๆ เพราะจริงๆแล้วอะหนูเป็นนางแบบมาตลอด คนอาจจะคิดว่ามันเป็นอาชีพที่ดีแล้ว ก็ให้เป็นดาราต่อให้เป็นนางงามต่ออะไรเงี้ย แต่หนูอยากหนูอยากทำงานทั่วไปมาตลอดเลยค่ะ
ขอป้ายดรเอวี่ด้วยนะครับ
หนูอยากเรียนปริญญาโท หนูอยากทำงานเกี่ยวกับชุมชนมาตลอด หนูเพิ่งมากล้าทำมันจริงๆก็ปีนี้ เพราะฉะนั้นหนูขอบคุณเวทีมิสแกรนด์มากจริงๆ
ย้อนกลับไปอะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าเราจะกลับมายืนบนเวที
อ่ามีนาครับ
นางงามอีกครั้ง
มีนาขอเชิญตรงด้านนี้
เอ่อจริงๆมันก็หลายเหตุผลนะคะ ก็ลองแบบเผื่อมีอะไรแบบเผื่อมีรายด้งรายได้ด้วยส่วนหนึ่งอยากแก้ความเข้าใจผิดก็ส่วนหนึ่งแล้วก็หลักๆคือคาใจค่ะ ไม่อยากให้มันจบลงไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเรายังมีโอกาสเราก็ควรจะลองดูอย่างน้อยอะเราอาจจะเหมาะไม่เหมาะหรือยังไงเราได้ทำแล้วอะค่ะอยากให้รู้สึกว่าแบบถ้าตอนนั้นอยากให้ชีวิตมีคำว่าถ้าตอนนั้นค่ะ
ไม่ อะไรที่ความเข้าใจผิดที่เราอยากกลับมาบอกว่าเราอยากมาแก้ตรงนี้
อ้าวน้องๆบอกกล้องก่อน อีกนิดเดียวครับ
หมายถึงกับเวทีนี้เหรอคะ
ประมาณหกสิบกว่าเจ้า
ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าอยากมาแก้ความเข้าใจผิดว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันก็หลายเรื่องค่ะ ต้องยอมรับจริงๆ อย่างล่าสุดก็เพิ่งมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ปี สองพันสิบเก้า
อืม
ออกมาพูดว่า ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้รู้คำตอบก่อนซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปีนั้นถึง
อืมอืม
ขอเชิญน้องอุ้มมอบช่อดอกไม้
ไม่พูดอะไรแบบเนี้ย
อืม
ให้ผู้สนับสนุนด้วยครับ
กว่าที่ความหลายๆอย่างมันจะเปิดเผยอะค่ะ คนก็เข้าใจผิดเกี่ยวกับเราไปเยอะแล้ว ซึ่งบางทีเนี่ยค่ะไปมีอคติต่อคนรอบตัวและเป็นคนที่เรารักด้วย เอมรู้สึกว่าใครจะอะไรกับเอมเอมไม่สนใจ มันไม่สำคัญ
อืม
แต่เราไม่อยากเห็นคนที่เรารักอะค่ะถูกทำร้ายเพียงเพราะว่าเขารู้จักกับเรา
พอเรา